เห็นประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้ง ด้วยพร้อมพรั่งรู้รักสมัครสมาน ศาสตร์พระราชาสร้างชาติยั่งยืนนาน สมเด็จพระชนกาพระราชทานเพื่อปวงชน สอดคล้องพระบรมราโชบายการศึกษา เน้นพัฒนาคนเก่งดีบังเกิดผล อีกงานสวนพฤกษศาสตร์สรรสร้างคน เยาวชนสำนึกรักทรัพยากร ไร่คงสวัสดิ์เป็นแหล่งเรียนรู้ที่นักเรียนร่วมกันศึกษา ปลูก รวบรวมพืชพันธุ์ สรรสร้างนวัตกรรมบูรณาการลักษณะทางพฤกษศาสตร์ของคงหวาน หรือข้าวโพด กับภูมิปัญญาท้องถิ่น นักเรียนได้น้อมนำศาสตร์พระราชา พระบรมราโชบายด้านการศึกษา และแนวทางการดำเนินงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน มาเป็นหลักในการดำเนินงาน มีแนวทางการดำเนินงานด้วยรูปแบบ สืบศาสตร์ สานศิลป์ สร้างสุข สืบค้นความรู้เดิม สำรวจความรู้พื้นฐานของนักเรียน ทั้งการดำเนินงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน และวิถีชุมชน ศาสตร์เสริมความรู้ใหม่ เรียนรู้ศาสตร์พระราชา พระบรมราโชบายด้านการศึกษา แนวทางการดำเนินงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน การปลูก ดูแลรักษาพืชพันธุ์ และลักษณะทางพฤกษศาสตร์ของพืชศึกษาอย่างละเอียด สานแนวพระราชดำริด้วยใจ นำศาสตร์พระราชา และพระบรมราโชบายด้านการศึกษา บูรณาการการดำเนินงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันกษัตริย์ ศิลป์ รักไทย ภูมิปัญญาชุมชน สำรวจแหล่งทรัพยากรภูมิปัญญาท้องถิ่น เรียนรู้วิถีชีวิตชุมชนที่เป็นเอกลักษณ์ของชุมชนนาโยง เป็นแนวทางจัดทำนวัตกรรม สร้างสรรค์นวัตวิถี ประยุกต์ความรู้เกี่ยวกับลักษณะทางพฤกษศาสตร์ของพืชศึกษา จัดทำนวัตกรรมอย่างง่าย บูรณาการกับภูมิปัญญาชุมชน ผลิตเป็นผลงานที่มีความแปลกใหม่ สวยงาม สามารถจัดจำหน่ายสร้างรายได้ให้กับนักเรียนในโรงเรียนได้ สุขเก่งดีสู่สังคม ประเมินผลลัพธ์ที่เกิดกับนักเรียน ทั้งด้านความรู้และคุณธรรม สร้างคนเก่ง คนดี เป็นพลังของชาติบ้านเมือง ผลจากการดำเนินงาน นักเรียนร่วมกันพัฒนาแหล่งเรียนรู้ไร่คงสวัสดิ์ มีพืชพันธุ์เป็นสื่อให้เกิดความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับลักษณะทางพฤกษศาสตร์ของคงหวาน บูรณาการสู่การสร้างนวัตกรรม ผสานภูมิปัญญาชุมชน สร้างรายได้ เป็นคนดี เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม รักทรัพยากร รักชาติ และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์